5 อย่างที่คุณต้องทำหากอยากมีรูขุมขนเล็กแบบมีสาระ ต้องบอกว่ามีสาระด้วยนะคะ คือไม่เอานะ แบบที่แบบตำรับพื้นบ้านแล้วก็แชร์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 กันเป็นแสนเป็นล้านน่ะ นั่งเทียนเขียนเองว่าอันนั้นอันนี้มันจะช่วยให้รูขุมขนมันเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาเอาเหตุผลวิทยาศาสตร์มารองรับไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย อันนั้นน่ะไม่เอานะคะ เอาแบบมีสาระที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ เพราะว่าเราเป็นช่องของหมอดรีม ช่อง Dr. Daydreamer เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ ฟังคลิปที่แล้วกันไปแล้วนะคะ ที่เราพูดกันถึงเรื่องน้ำเกลือเช็ดหน้าไป 2 เดือน รูขุมขนเล็กลงจริง No เอา Chat GPT มายืนยันแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนไงอาจจะแบบว่าเป็นคนยุคใหม่ เริ่มไม่เชื่อหมอมนุษย์และเชื่อ AI มากกว่า เราก็เลยต้องไปเอา Chat GPT มา support ค่ะ คลิปนี้มันเป็นตัวต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูสิคะว่า Chat GPT เขาเนี่ยนะคะ เขาแนะนำอะไรเราบ้างค่ะ เกี่ยวกับ 5 อย่างที่เราต้องทำอะถ้าเราอยากมีรูขุมขนเล็กลงจริงๆ เพราะเขาบอกไปไงว่ารูขุมขนมันไม่ได้ถูกกำหนดได้ด้วยน้ำเกลือย่า ไปฟังกันนะคะ มันถูกกำหนดได้ด้วย genetics พันธุกรรม oil production นะคะ ก็คือสารเซบัม สารคัดหลั่งค่ะ ที่ให้ความชุ่มชื้น ให้ความมันอยู่มาเคลือบผิวอยู่ข้างบนผ่านรูเนี่ยแหละนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีต่อมไขมัน sebaceous gland มัน active หน่อยนะมันก็จะสร้างไอ้ของพวกนี้ออกมาเยอะ ซึ่งไอ้ sebaceous gland ที่ว่าเนี่ยนะคะ มันก็ถูกหลายอย่างเป็นอิทธิพลปัจจัยให้มันทำงาน over active ฮอร์โมนมันก็เกี่ยวข้องไง นั่นแหละนะคะ และ 3 ก็คือ skin elasticity ค่ะ ซึ่งหมอดรีมก็tie-in นะคะ โปรแกรมผิวย้อนวัยไปแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าโปรแกรมของเรามันทำให้ skin quality ดีไงก็จะดี 3 ด้านไง texture ความเรียบเนียน elasticity ความยืดหยุ่น แล้วก็ pigmentation ค่ะ ความเรียบเนียนสม่ำเสมอของสีผิว อันเนี้ยเราได้จากการที่เราทำ resurfacing และ biomedical technology from sales and product ค่ะ อ่ะพอนะคะ ต่อค่ะ tie-in สินค้าจบแล้ว ซึ่ง ChatGPT บอกเราแบบนี้ หมอดรีมก็เห็นด้วยค่ะ เพราะก็ก่อนที่จะมานั่งอ่าน ChatGPT เนี่ย หมอดรีมก็พูดแบบนี้ในคลิปมาไม่รู้กี่คลิปแล้วที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของรูขุมขนกว้างเนี่ยนะคะ ทีนี้ค่ะ 5 อย่างที่เขาแนะนำให้เราทำอะค่ะ มันมีอะไรบ้าง 1. Topical retinoids มันคือกรดผลัดเซลล์ผิวค่ะ ชนิดที่มาจากวิตามิน A นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ retinol retinoin น่ะสารอนุพันธ์วิตามิน A ทั้งหลากทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะคะ มันก็คืออยู่ในข้อนี้แหละค่ะ เพราะเขาให้เราใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อที่จะกระตุ้นให้เซลล์ turnover ก็คือการผลัดเซลล์ผิวในชั้นขี้ไคลอ่ะขี้ไคลที่อยู่ชั้นนอกสุดคือชั้นหนังกำพร้าเรามี 5 ชั้นใช่ไหม ชั้นล่างสุดมันเป็นเซลล์ที่มันมีชีวิตอยู่ ส่วนชั้นอื่นมันตาย มันต้องไอตัวนี้มัน active ค่ะ เราอะเวลาเราแก่มานะคะทำไมผิวเราหมองคล้ำก็เพราะว่า cell turnover ตรงนี้มันช้าลง มันเกิน 28 วัน 28 วันมันกำลังดีไง พอมันเกินปั๊บมันก็เลยเกิดการสะสมหมักหมมของขี้ไคลนะคะ ก็คือ dead cell หรือว่า cell debris ที่อยู่ด้านบนใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นการใช้กลุ่มยาผลัดเซลล์ผิว โดยเฉพาะโอ้ย retinoid นี่แหละ มันมีงานวิจัยเยอะมากเลยเนาะ มันก็จะช่วยทำให้ cell turnover ตรงนี้มันเป็นไปได้อย่างปกติค่ะ และก็หมอดรีมเคยทำคลิปไปแล้วว่า 3 สิ่งที่คุณไม่ควรใช้ retinol หรือไอ retinoid พวกนี้นะคะ หรือกลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย มันมีอะไรบ้าง อย่าลืมไปฟังกันนะคะ ข้อ1อ่ะให้ใช้ retinoid ในคนที่ใช้ได้นะถ้าคนที่ใช้ไม่ได้เนี่ย เราใช้ไม่ได้เราก็จะดันทุลังใช้ดีไหมคะหมอเพราะหนูอยากรูขุมขนเล็ก ก็ข้ามสิคะ ไปฟังข้อ 2 ต่อเลยค่ะ 2 niacinamide โอ้ยวิตามิน B3 อันเนี้ยเรียกได้ว่าเป็น key ingredient ดาวเด่นดาวดังนะคะ ใน 5 ปีให้หลังของสกินแคร์เนี่ยต่างพูดถึงวิตามิน B3 วิตามิน B บ้านๆเนี่ยแหละค่ะ ความกระจ่างใส และก็เรื่องของความยืดหยุ่น elasticity ของผิวหนังด้วย แต่ช้าก่อนก่อนจะกดลงไปในตะกร้านะคะ กับผลิตภัณฑ์ที่มีไนอาซินามายทั้งหลายเนี่ยนะคะดรีมต้องบอกก่อนนะว่าความ elasticity ที่น้องวิตามิน B3 มอบให้กับเราได้นะมันอยู่ในขอบเขตของการเป็นสกินแคร์นะคะ คุณจะไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบค่ะ กับความยืดหยุ่นผิวที่มันเกิดขึ้นจากการสร้างผิวใหม่อะด้วยการทำหัตถการแพทย์อะค่ะ เพราะอะไรเดี๋ยวมีต่อในข้อถัดไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้องไนอาซินามายนะคะ ยังสามารถช่วยเรื่องของการทำให้ระบบของการผลิตพวกไขมันเนี่ยนะคะ มันเป็นไปได้อย่างสมดุล คือไม่มันไปไม่แห้งเกินไป ก็คือควบคุมการทำงานของต่อมไขมันน่ะ จะต้องใช้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ 2-5% ด้วยกันค่ะ ถ้าเราอยากจะให้มันได้ผลลัพธ์ในเรื่องของเกี่ยวกับรูขุมขนนะ 3 BHA หรือ Salicylic Acid โอ้อันเนี้ยนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มกรดผลัดเซลล์ผิวอีกแล้วค่ะ คนเป็นสิวรู้จักกันดีใช้กันมาแต่อ้อนแต่ออกนะคะ เพราะว่า BHA นะคะ มันเก่งในเรื่องของการเป็น pore cleansing ไง ก็คือมันไปชะล้างนะคะ ไอสิ่งที่มันอุดตันในรูขุมขนของเราค่ะ ให้มันออกมาค่ะ การที่เราอะทำให้รูขุมขนเรามันสะอาดอะค่ะ มันก็จะทำให้พรางตาไง คือ visual effect นะคะ หลอกสายตาของเราค่ะ ให้มันดูรูขุมขนมันไม่เด่นชัดถูกปะ รูตรงนั้นมันต้องสะอาด texture ของผิวค่ะ มันก็ดีขึ้น ก็คือความเรียบเนียนของผิวมันดีขึ้น เพราะมันก็คือกรดผลัดเซลล์ผิวไงคะ ที่ทำหน้าที่เป็น cell turnover เหมือนกับในกลุ่มของ retinoid หรือว่าวิตามิน A ข้อแรกนั่นเองค่ะ ซึ่งอันเนี้ยขายในท้องตลาดอะไม่เกิน 2% ค่ะ เกินมากกว่านั้นเอาไปทำอะไร เอาไปจี้หูดค่ะ <laughs> ใช้ในโรงพยาบาลแทนนะคะ 4. Sunscreen กันแดดค่ะ อันกันแดดเนี่ยยังไม่ต้องใช้อยู่แล้วอะค่ะ แล้วมันมีส่วนอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับรูขุมขนได้คะคือแสงแดดอะค่ะ มันเป็นตัวทำลายล้างผลาญทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ในเรื่องของเม็ดสีเอยก็ใช่ถูกปะเรื่องของความ aging ค่ะ ความเหี่ยวของผิวความแก่นะคะ ทุกอย่างอะก็คือ skin quality เราอะค่ะ ถูกทำลายได้ด้วยแสงแดด แล้วมันทำลายไปถึง DNA ในยีนของคนเราเลยนะคะ ให้พังพินาศแบบถาวรนะคะ แล้วพอมันพังพินาศปั๊บเซลล์ที่มันถูกสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ มันก็เป็นฝ้ากระจุดด่างดำอะไรที่มันพิกลพิการนะคะ มันก็เกิดมาจากการสะสมที่ sun damage นี่แหละ แสงแดดถูกทำลายอย่างต่อเนื่องนะคะ ทีเนี้ยผลทางอ้อมก็คือว่าเมื่อ skin quality เราไม่ดีจากการถูกทำลายด้วยแสงแดด อันเป็นมาจาก texture ความเรียบเนียนก็ไม่ดีใช่ปะเพราะว่าถูกกระตุ้นให้มีกระแดดไงตะปุ่มตะป่ำมีกระเนื้อขึ้นด้วยนะคะ 2 คือ elasticity ไง เหี่ยวนะคะ ผิวเราเหี่ยวจากแสงแดดได้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะเจ้า UVA นะคะ หรือ UVB ที่เราท่องกันมาว่า A คือ aging B คือ burn burn มันจะดำใช่ไหม แต่เมื่อ burn บ่อยๆอะค่ะ มันก็ aging ได้ค่ะ นี่ไง elasticity ความยืดหยุ่นก็ไม่ดีนะคะ และสามอันนี้ตรงตัวเลยค่ะ pigmentation เม็ดสีไม่สม่ำเสมอค่ะ แสงแดดเผาผลาญทำให้ตัว melanocyte เรา active ค่ะ บางที active ก็อ้องบ้องไปเลยนะคะ ไม่สามารถกลับมาสร้างเม็ดสีแบบเดิมได้นะคะ กลายเป็นเม็ดสีเข้มตรงนั้นไปเลยถาวรเป็นฝ้าไง เออ เนี่ยแหละค่ะ เมื่อเราสามารถตัดไฟแต่ต้นลมค่ะ ทา sunscreen ซะสิ มันจะได้ลดการ sun damage ค่ะ กับเซลล์ก็คือการทำลายเซลล์อะจากแสงแดดค่ะ เมื่อเราป้องกันได้นะคะ ผลที่ตามมา skin quality เราดีขึ้นค่ะ รูขุมขนก็แลดูแคบลงไง เพราะบอกแล้วบอกอีกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูมันได้ค่ะ แต่เราเปลี่ยนแปลงคุณภาพผิวรอบๆรูได้ 5. Professional treatment ก็คือหัตถการแพทย์ค่ะ อันได้แก่ chemical peeling microneedling and laser resurfacing เออ อันนี้ไม่ได้เขียนเองนะ เนี่ย ChatGPT เขาเขียน resurfacing ที่หมอดรีมชอบ tie-in ไปแทบทุกคลิปค่ะ ฟังจนเบื่อแล้วเบื่ออีกนะคะ แต่ก็ต้องฟังเพราะอยากได้ความรู้จากหมอดรีม <laughs> เพราะการ resurfacing ค่ะ มันจำเป็นจริงๆ คือ ChatGPT เขารู้ไงว่า เนี่ย เรากำลังจะเข้าสู่ปี 2026 แล้วใช่ปะเออ มันไม่ได้เหมือน100 ปีก่อนไง ที่อะไรอะไรก็เอากรดลอกหน้า baby face อย่างเดียว มันไม่ได้มีแค่กรดอย่างเดียวลูกในการที่จะกระตุ้นทำให้เกิดผิวขึ้นมาใหม่นะคะ และกรดนะคะ chemical peels แต่ว่าทุกวันนี้เราก็ยังใช้นะ เราก็ยังใช้ค่ะ อยู่ในบางโอกาสค่ะ แต่สมัยก่อนมันมีแค่อันนี้อย่างเดียวนะคะ แล้วกรดการใช้กรดลอกหน้านะคะ มันเป็นการรักษาค่ะที่ non specific ค่ะ คือไม่จำเพาะเจาะจง เพราะกรดมันทาหน้าไปอ่ะ มันก็ทำลายเซลล์แบบล้างผลาญค่ะ มันไม่เฉพาะเจาะจง พอมนุษย์เราค่ะ มันมีวิวัฒนาการค่ะ ของทางด้านทางวิศวกรรมนะคะ เราสามารถประดิษฐ์เครื่องมือที่ส่งผ่านพลังงานอย่างเช่นเลเซอร์ หรือ radio frequency เหมือนที่หมอดรีมใช้นะคะ เอาไปค่ะ เพื่อที่ทำให้เกิดการตัด cutting ของเนื้อเยื่อนะคะ การตัดเนื้อเยื่อที่มันเฉพาะเจาะจงอ่ะ เป็นแผลที่สวยที่ดิมชอบพูดสรุปว่ามันคือแผลที่สวยค่ะ และเป็นแผลที่มันเฉพาะเจาะจงไปยังชั้น dermis เพราะว่า dermis มันคือโรงงานค่ะ โรงงานผลิตเซลล์ใหม่ ถ้าเกิดว่าเธอเฉือนแผลแค่ตรงหนังกำพร้า มันก็ได้แค่ผลัดเซลล์ผิวไง มันก็ได้ที่แบบเหมือนพวกกรดผลัดเซลล์ผิวเขาทำได้ แต่นี่เราต้องการนะคะ ไปกระตุ้นที่โรงงานที่อยู่ข้างล่างมันก็จะประมาณ 3 มิลได้นะคะ ที่ชั้นหนังแท้ค่ะ กระตุ้นให้สเต็มเซลล์ที่อยู่ตรงนั้น มันสร้างผิวใหม่งอกออกมาค่ะ มนุษย์เราฉลาดนะคะ เราประดิษฐ์เครื่องมือได้ถึงขนาดที่เป็นนาโนแล้วอะเหมือนหมอดรีมเลยเนาะ เหมือนในโปรแกรมเลยอะ nano fractional radio frequency ค่ะ เป็นแผลที่มันมีความเฉพาะเจาะจงมากในการทำ resurfacing นะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ เราจะไปทนทึงทึกทำไมคะ กับการใช้แค่เฉพาะกรดผลัดเซลล์ผิวอย่างเดียวอะที่มันเป็นแบบ non specific ไม่เฉพาะเจาะจง ไม่สามารถคัดเลือกเซลล์ target ที่เราอยากจะทำกระตุ้นให้มันได้แบบ ตรงเป้าอะเราก็ต้องใช้ค่ะ ใช้ ที่มันเป็น physical peeling ไง ซึ่ง physical peeling มันก็มีหลายแบบปะขัดขัดหน้าก็ถือว่าเป็น physical peeling อันนั้นก็คือยุคก่อนค่ะ ยุคนี้มันต้อง laser resurfacing อย่างโปรแกรมผิวย้อนวัยของหมอดรีมไง ก็เมื่อเรากระตุ้นให้ผิวเราเกิดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือ skin quality 3 อย่างอะท่องได้แล้วเนาะ texture elasticity และ pigment ค่ะ มันต้องดีขึ้นอยู่แล้วค่ะ เพราะของมันเกิดใหม่ไง เซลล์ที่เกิดใหม่จะเป็นเซลล์ที่ healthy กว่าเดิมค่ะ และจะ healthy ยิ่งขึ้นเมื่อเราฉลาดค่ะ ที่ไปดึงเอานวัตกรรมของสารชีวโมเลกุลค่ะ ยุคนี้มันต้อง biomedtech แล้วค่ะลูก ไม่ใช่ว่าเป็นยุคสารเคมีสังเคราะห์ ในโลกของ biomedtech หรือว่าเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ที่เราได้จากเซลล์นะคะ โอ้โห ชีวโมเลกุลอะไรพวกนี้มันให้อะไรเราได้เยอะมากค่ะ เพราะว่ามันสามารถนะคะไปเปลี่ยนแปลงตัวเซลล์ของเราได้ถึง DNA เลยค่ะ จาก DNA ที่เราบ้องบ้องตองตองนะคะ โดนแสงแดด damage มาอะไรมาค่ะทำให้เกิดผิวหน้าหมองคล้ำไม่สดใสผิวเหี่ยว ผิวแห้งรูขุมขนดูกว้างไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ ของพวกนี้แหละค่ะ เราใส่ลงไปในขณะที่เราทำ resurfacing ไปด้วยนะคะ อันนี้แหละมันก็จะทำให้ ตัวผิวของเรามันดีขึ้นได้จาก DNA เลยค่ะ เหมือนของพวกนี้มันไปปรับจูน DNA ของเรานะคะ ให้มันเป็น healthy cell อะหรือ healthier cell อะเซลล์ที่มีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นลองไปปรับใช้กันดูนะคะว่า 5 อย่างนี้ดูซิว่ารูขุมขนเราจะดูเล็กลงไหมค่ะ